สวัสดียามเช้านะครับ มาดูสวนผักกาดตีนหมีหรือว่าผักกาดเขียวของยายปัดนะครับนี่
มันกำลังงอก
แกกำลังตกแต่งนะครับ อันนี้รดด้วยน้ำบาดาลนะครับ แม่นว่ายาย รดด้วยน้ำบาดาลเอามาพักไว้ในในโอ่งก่อนนะครับ แล้วก็ทำการรดนะครับ นี่มันทีนะครับเฟื่องฟ้ากำลังเก็บ ยายบอกให้
ตัวไหนที่มันติดกัน
ติดกันนะให้ถอนไปกินเลยนี่ครับ ผักปลอดสารนะครับ ปลูกแบบธรรมชาติธรรมชาตินะครับนี่
เราสารเราบริสุทธิ์ยากเลย
ไม่ได้ฉีดยาฉีดอะไรเลยปลอดภัยนะครับ ล้างแต่พวก ถ้าเรากลัวพวกไข่พยาธิอะไรเงี้ยเราก็ไปล้างแช่น้ำเกลือหรือว่าแช่น้ำส้มสายชูนะครับ นี่ผักกาดเขียว ผักแบบนี้เขาจะชอบไปคั้นส้มนะครับ ไปดองนะครับได้นะครับ มันมันออกหินหินมานี่
อืมแล้วคนก็มาไอ้นี่
อืมเหมือนเหมือนวาซาบินะถ้าแต่ว่ามันจะไม่แรงเท่าวาซาบิกลิ่นมันนะ
เพราะว่า ผักกาดขาวมันกินบ่ออกอันนี้เขา
อืม
เขามาผักกาดนี่ว่าอันนี้แก้วคนนี้
เขาชอบผักกาดแบบนี้ ถ้าถ้าอ่อนๆนี่เอ่อเอาไปจิ้มน้ำพริกเนี่ยดีเลยนะครับ
เขาคือกันกับลูก
เอาไปจิ้มกับปนปนบ้านเรานะ แล้วก็ เนี่ยครับสวนเล็กๆคนแก่ ทำนะครับทำหมุนเวียนนะครับนี่ นี่ช่วงนี้ก็หน้าแล้งก็มีผักกินเขียวๆแบบนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับนี่เข้าฤดูร้อนนะครับนี่ ร้อนแล้วนะครับศรีสะเกษร้อนมากแล้วนะครับ นี่ครับหอม หอมอันนี้เอาไว้กินใบนะครับ บ้านผมเรียกหอมแบ่งนะครับ ไม่ใช่หอมแดง หอมแบ่งว่าไว้กิน กินใบนะครับ อันนี้ผักแป้นนะครับนี่ ทำขนมกุ้ยช่ายแล้วก็คั้นส้มนะครับส้มผักแป้นเหมือนว่าอย่างนี้นะครับ อืมเนี่ยผักนะครับโอ้ยมะม่วงเขียวเสวยบ่นี่ ถ้ามีที่เล็กๆเนี่ยเราก็สามารถบริหารจัดการทำสวนเล็กๆแบบนี้ได้นะครับ นี่เป็นความโชคดีของคนต่างจังหวัดนะ นะครับ อืมเราได้ มีที่ทำกินเล็กๆนะครับแค่นี้ก็หรูแล้วครับ อืม
อากาศมึงคนมันถูกท้องมาให้ ของเขามันห่างเห็นหมอนหอ
เออหอย
อืม
เออ
เอาหน่วยใหญ่เนาะยาหอใหญ่
เออ นั่นแหละ ต้องแปะทีอย่างยังเขาก็
อืม
ไม่ได้ตัวใดนะเขาก็ลูกก็ไปกินอีก
อืมเอามะม่วงดกนะครับปีนี้ดกแล้วจับแล้วนะครับนี่ฝนมาครั้ง
พี่ต้องไปกินมันอย่างไร
บ่เอาหน่วยหน่อยไปกินก่อน
คุณยายบอกเอาไปปิ้นดีล่าเพิ่นว่านะครับ
เดี๋ยวรอมันใหญ่กว่านี้ก็จักหน่อยยา
เออใหญ่กว่านี้ก่อนมันสิมันๆ
อันนี้เอาหน่วยล้นไปกินหน่อย
นี่นะครับพริกนะครับสไตล์คนเก่าๆเนี่ยเขาจะปลูกของกินนะเหมือนพ่อกับแม่ผมเนี่ยเนี่ยคุณยายก็รุ่นนี้แหละครับ ไล่ๆกันก็ขยันนะครับแต่เช้ามาก็หามาเก็บผักรดผักในสวนแบบนี้แหละครับ พอเพียงพอกินนะครับแบบ วิถีชีวิตที่เคยทำงานอย่างเงี้ยก็ต้องทำ
โอ้ยทำงานแต่
ให้มันมี
เกิดมาอยู่ละ
ตั้งแต่เกิดมาทำให้มันมีกินนะครับไม่อยู่ไม่รู้จักอยู่เฉยๆนะไรนาก็ก็ทำแล้วก็เนี่ยเวลา
อืม แล้วไอ้นี่
ไม่มีเวียกมีงานเนี่ยก็จะมาเข้าสวนแบบนี้นะครับ
เกิดมาเฮ็ด เฮ็ดหน้าเฮ็ด
อืม
โอ้
อันนี้ในส่วนของ ผักขมใหญ่นะครับนี่ผักขม ว่าจะทำอะไรนะอบชีสอยู่ดิ
โอเค
ยังไม่ได้มีเวลาทำเลยนะครับ
ยังไม่ได้ลองสักที
ต้องไปหาชีสมาลองนะครับ เนี่ยผัดน้ำมันหอยเนี่ยสุดยอดเลยนะครับนี่เกิดเองตามธรรมชาตินะครับอันนี้ก็ ปลอดภัยปลอดสารมากๆเลยนะครับมันมีเชื้อเก่าเนี่ย
แก่
ช่วงฤดูนี้แหละที่มันเป็น ยอดนะครับแล้วก็ กินไม่ทันเลยนะครับแป๊บเดียวหนูนต้นนู้นเอาแค่ต้นเดียวพอนะครับ เนี่ยต้นเดียว เหลือเฟือนะครับ ผัดน้ำมันหอย เอ่อเต็มจานเนี่ยโหอร่อยครับไฟแรงๆ ผัดแบบ ผัดแบบไฟแดงนะครับอร่อยนะครับนี่ ยอดอ่อนทั้งนั้นเลย นะครับนี่สวนยายปัดอุดมสมบูรณ์ไปด้วยของอยู่ของกินนะครับสวนเล็กๆแต่ว่า ถ้าเราบริหารจัดการแบบ ให้มีพืชหลากหลายนะครับเราก็ สามารถมีอาหารไว้หล่อเลี้ยงชีวิตเราในแต่ละวันได้นะครับนี่แค่นี้ก็หรูแล้วครับ สวนเล็กๆนะครับอันนี้ก็เอาบรรยากาศเขียวๆส่ง ความเขียวขจีในยามเช้านะครับของวันอังคาร นะครับ เช้านี้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับ
มาดูของกวางตุ้งของเขาก่อน
สวัสดีครับแน่กวางตุ้งเฟื่องมันอยากโชว์โอ้
งามมากเลย
งามงาม ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีอีกครั้งนะครับ